จ้า สวัสดีค่ะเซียนติง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มือนี้นะคะตะเศร้าเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานติดต่อกันสวนทางกันเวลา มือนี้เซียนติงบ่ได้ทำงานบ่ค่ะ
บ่ครับวันอาทิตย์ครับ
อ๋อหยุดเสาร์อาทิตย์พอดีเลยค่ะ คือเสียงกรีดกรีดอยู่โทรศัพท์เซียนติง
อ๋อบ่มีหยังนะ
<laughs>
อ๋อเสียงจัดจ้านห้อง
โอ้ ป้าดไปใต้จักจั่นบ่ค่ะ หือมันอยู่ข้างบ้าน
บ่ อยู่ข้างห้องนี่ล่ะ
บุ้ยค่ะมาก้อยค่ะมาก้อย ค่ะเอามือนี้เนาะจะมีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี น้องเบลเนาะค่ะ งวดประจำวันที่
ครับผม
สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าน้องเบลบ่แน่ใจว่าออก สิบเจ็ดบ่แต่ว่าน้องเบลก็เขียนขึ้นทุกคลิปว่าออก สิบหก เมษา แต่ว่าก็บ่มีคุณผู้ชมท่านใดเพิ่นคอมเมนต์ทักท้วงมา
บ่ลื่นกันหรอกใกล้ๆมือกันนึงดอกใกล้กันนึงดอก
<laughs> เพิ่นเข้าใจอยู่เนาะค่ะ
ครับเข้าใจทุกคนนั่นแหละ
ค่ะเซียนติงเอาน้องเบลพร้อมจดแล้วค่ะ ในมือนี้
ครับครับ วิ่งบน
วิ่งบน
ให้เจ็ดให้หกให้แปด
เจ็ด หก แปด
ครับเน้นที่เจ็ด
เน้นเจ็ด
ครับ สามตัวบน
สามตัว
เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
หกสี่แปด
หกสี่แปด
หกสามแปด
หกสามแปด
สี่หกเก้า
สี่หกเก้า
เก้าแปดแปด
เก้าแปดแปด
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
ครับผม
เน้นชุดใดค่ะเซียนติง
เล่นเจ็ดหกเก้า แล้วก็สี่หกเก้าแล้วก็เก้าแปดแปด
เจ็ดหกเก้า สี่หกเก้า แล้วก็เก้าแปดแปดเนาะค่ะเน้น
ครับผม สองตัว
สองตัวนี้บนล่างบ่ค่ะ หรือว่าแยก
แยกด้วยครับล่างกันครับ
อ๋อ หัวนี้แยกเนาะ สองตัวบน
หกเก้า
หกเก้า
หกสี่
หกสี่
สามแปด
สามแปด
แปดเก้า
แปดเก้า
แล้วก็แปดแปด
แปดแปด
เก้าแปด
เก้าแปด
ครับผม
หกชุด ตัวเน้นเนี่ยค่ะเซียนติ่ง
เน้นหกเก้า
เน้นหกเก้า
หกสี่
หกสี่
เก้าเจ็ด
เอาคือว่ามีเก้าเจ็ดหรือคือเขียนว่าเก้าแปด
เอาผมว่าเก้าเจ็ดเหมือนวะ
เก้าเจ็ดมันว่าหาเปลี่ยนเก้าเจ็ด <laughs>
แปดแปดบนเน้นเน้นเลย
เน้นสี่หางบ่ค่ะ
ครับผม
จ้า
แปดเก้ามีอยู่บ่
แปดเก้ามีอยู่ค่ะ
ครับครับบอบอเอาเน้นแต่แค่ตัวที่บอกอัน บานบ่มี ว่ามันขาดสนอก
จ้า
หกเก้าหกสี่เก้าเจ็ดแปดแปด
แมนจ้าแมน
ครับผม ล่าง
ล่าง
วิ่งห้า
ล่างวิ่งห้า
ครับ สองห้า
สองห้า
สามห้า
สามห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ครับเน้น
เน้นตัวใดค่ะ
สองห้ากับห้าศูนย์
เน้นสองห้ากับห้าศูนย์นะคะ
ครับผม
เบลมักอยู่เบลมักไอ้บนนะเบลมักแปด งวดนี้ น่าจะติดแปดนั่นละเลขวิ่งน้องเบลว่า <laughs> ความมักส่วนโตดินี่แต่ว่าบ่ถือเลขจักเทื่อ
ครับครับ
<laughs> งวดที่ผ่านมาโอ้ยเซียนติ่งเป็นจั่งใดค่ะ
ผมว่า
จ้า
ครับ มันไปได้อันเลขกันอื่นดอกบ่ได้เลขของเจ้าของดอก
ได้มาแต่ไสล่ะค่ะ
โอ้ยก็เจ้าทั่วบอกลองเลขที่ออกกันละ
ตัวใดค่ะ
โทรว่ามือ ว่ามือเลขออกกันละ
ค่ะ เพิ่นโทรมาบอกอันตัวใดค่ะ
ว่ามันโทรบอกกัน ยังก็เป็นเอ็น หนึ่งหกแปดนั่นแหละ
วาดเพิ่นโทรมาบอกสามตัวเลยบ่ค่ะ
ครับผม
กระเทือกนั่นแล้วเต็มเต็ม
ถือตัวแล้วแต่มันถือตัวเนาะบริเวณหกประตูเสียดายยังวะ
โอ้ยเพิ่นได้มาแต่ไสล่ะค่ะเพิ่นคือแม่นแท้
มันว่ามันได้มาจาก มาตะวัดป่าอย่างบุ
วัดป่าใดคือเป็นตา
ว่าก่อนเราก็บอก เอาก่อนเราก็ให้มา หกหกห้าหกหกหกห้าหกหกเจ็ด
อืม เซียนติ่งก็เลยถูกโตดได้นำเลขอันสายด่วนเพิ่นโทรมาบอก ก่อนเลขสิออกเฉียดฉิวเนาะ
ครับผม โอ้มีนะสัวเจ้าก็บอกตั้งสี่โมงเช้าห้าโมงเช้านี่นะ
ก็เลยบ่ได้บอกทางช่อง มันก็ มันก็
แต่มันหลายนี่แล้ว
สายด่วนเนาะสายด่วน
ครับ
หนึ่งหกแปดป้าถ้าตัดสองตัวเลนกระถือกถ้ากลับหกประตูกระถือกสามตัวเสียดาย บ่ได้กลับติค่ะมีแต่คูณเอา
ครับมีแต่เป็นคุณอ๋อ
วัดวัดหยังน้อเซียนติงถามเพิ่นในเด้อค่ะ เพื่อทางช่องได้ไปตามให้ มันจะได้ได้มาเร็วๆจั่งซี้แหมค่ะ
ครับครับ มัน เขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าไปวัดแล้ววันนี้ก็จะ เพิ่นสิบอกช่วงนี้เพิ่นจะไปอันนี้เราไปจังหันไปยังไงนะ
อืม อยู่แถวอีสานเฮานี่แม่นบ่ค่ะ
ครับ
อาเซียนติงถามให้เด้อค่ะ ถ้าได้จั่งใดแล้วก็โทรมาบอกเบลแหน่ว่าวัดใดจังหวัดใดหรือว่าอาจจะถ้าอยู่อุดรนี่ ก็แฮ่งจะดี
ครับครับ เพิ่นว่ามันสิ วันนี้มันก็สิบอกมาอีกเลยเด้อเพิ่นว่า
จ้า
แต่มันบอกมาจังได๋เดี๋ยวสิช่วยบอก
จ้าได้ค่ะเซียนติง งวดนี้เซียน
มันสิบอกมือ มันสิบอกช่วงเลขออกกันล่ะมือเลขออกกันล่ะ
ได้มาด่วนๆเนาะ เป็นเลขของอัน พระของปู่แม่นบ่ค่ะ จากวัดนั่น
ครับผมเพิ่นว่าซั่นล่ะ
อืมเพิ่นคือสิแม่นแท้ สายด่วน
เป็นพระ เป็นแค่ธุดงค์นะ
โอ
พระวัด้ วัดป่า
จ้า อ่านี่ก็คือตัวเลขของเซียนติงอุดรเด้อค่ะ กับให้กับทางงวดมาหลายหลายงวดเราอยู่กับทางช่องมายาวนานเนาะค่ะ
เอฟซีก็โทรมาผู้คนก็เจ้าไปก็นั่นอยู่ตัวนี้ก็ โทรมาหาพวกก็ให้กำลังใจหาครับบ่เป็นหยังดอกครับเพิ่นบ่เป็นหยังดอกสู้ๆเพิ่นว่าทางนี่ก็ได้
เพิ่นเข้าใจเด้ค่ะบางคนเพิ่นก็เข้าใจเฮาอยู่ เพราะว่าคำนวณเนาะจะถูกทุกงวดมันก็ยาก
ธรรมดาละเนาะ ธรรมดาเนาะเซียนมันก็มีเขามีรถธรรมดาผมว่า
ค่ะ
ผู้ให้กำลังใจหลายอยู่เป็นประมาณร้อยกว่าคนพุ่นล่ะ
จ้า
สู้ไปมันว่า ครับครับแต่เราขอบคุณหลายๆครับก็ได้พิมพ์บอกเขาเจ้าโทรบอกว่าพิมพ์บอกเขาเจ้าว่าขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับที่เข้าใจอะไรบ้าง
ค่ะ
ทางคนก็ว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับคนว่ามันมีเขามีรถเขาเจ้าว่า
จ้า นั่นล่ะ
เวลากำลังใจมาปล่อยให้เขาเจ้าอีกก็คือซะ
<laughs> กันนี่ล่ะค่ะ คุณผู้ชมอัน เอฟ ซี น่ะ บางท่านเพิ่นก็เข้าใจเฮาเฮาก็ได้มีกำลังใจที่ดีก็คือจั่งน้องวิวเฮ็ดคลิปนี่ล่ะก็มีทั้งติทั้งชมมา
ที่แรกกัน
คน
ที่แรกว่าสิเศร้าเราเล่นนี่บัดนี้มาคิดเบิ่งแล้วโอ้ผู้หันเขาเจ้าเข้าใจเขาก็มีแต่เราก็ได้ตัดสินใจมาคำนวณว่านวัน
ให้ให้
ขอบคุณครับแล้วสัญญาว่าที่ให้ไปตลอดแล้วนะเอาแต่
จ้า จ้า เอฟ ซี ผู้เพิ่นตามเฮาก็มีอยู่ ผู้เพิ่นเป็น เอฟ ซี เฮาก็มีอยู่จั่งซี้
ผู้เข้าใจเขาผู้เข้าใจเขาก็มีผู้จังนั้นก็เรียงกับมาแบบนึงว่าโอ้บ่ถึงเจียเจียเบิดหลายแบบว่า
ก็ให้เพิ่นเอา หรือว่าบ่มักที่เซียนติ่งจับคู่ให้นี่ก็เบิ่งเลขเด่นเพิ่นค่ะ หาตัวมาประกบเอาแม่นบ่คะเซียนติ่ง
ครับครับวางกันล่ะ
จ้า เอาขอบพระคุณเซียนติ่งหลายๆเด้อค่ะ